แบบช่วงนี้มีสินค้าแบบลดราคาเยอะมาก ถ้าเป็นแต่ก่อนที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆใช่ไหมก็จะเห็นในทีวีว่าคนอ่ะเขาก็จะไปแบบ ไปรอกางเต็นท์นะคะ แล้วก็ไปรอข้างหน้าร้านอย่างเช่นพวกอุปกรณ์มือถืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าห้างดังๆต่างๆเนาะ เขาก็ไปกางเต็นท์รอจะเป็นคนแรกเพื่อที่จะซื้อของลดราคานะคะ แต่หลังๆมาก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันแบบว่า มันเหมือนแบบคนก็ซื้อของออนไลน์กันเยอะขึ้นเนาะปกติช่วงที่นุ้ยไม่อยู่แรกๆเลยที่อเมริกา 2000 ปี 2014 อ่ะเห็นในทีวีว่าโอ้ยตบตีแย่งของกันนะคะ เพื่อที่จะเอาของราคาถูก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันแบบยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะเขาก็ซื้อของผ่านทางออนไลน์กันนะคะ ก็ผ่านมา 10 กว่าปีแล้วนะปีนี้ 2024 เนาะนุ้ยก็อยู่ที่นี่ได้ 10 ปีแล้วนะคะ ก็ พฤติกรรมการซื้อของก็เปลี่ยนไปนะคะอ๋ออันนี้เขาให้นุ้ยมาฟรีนะคะ เขาให้ช่วงนี้ของลดราคาเยอะมากแล้วนุ้ยก็กดสั่งซื้อกระเป๋าของโค้ชด้วยนะคะ เดี๋ยวของมาถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวนุ้ยรีวิวให้ดูอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยของมันลดราคา ถ้าเป็นปกติเนี่ยราคาเต็มแพงซื้อไม่ไหวนะคะ ต้องรอช่วงนี้แหละไปปลายปีของลดราคาเยอะ คนเขามองหาของขวัญของฝากกันเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมารีวิวของเป็นเสื้อกันหนาวค่ะ นุ้ยสั่งของนะคะจากทาง ที่อเมริกาที่รัฐจอร์เจียเนาะแต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยเป็นของ ยูนิโคล นะคะ แต่ว่า ยูนิโคล เนี่ยจะเป็นมีสาขาของ USA ด้วยนะคะที่อเมริกาเนาะเราสั่งซื้อของผ่านทางออนไลน์ค่ะ คือช่วง Thanksgiving นะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายน ช่วงปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนช่วงวันพฤหัสปลายเดือน มันจะมีช่วงเทศกาล Thanksgiving หรือว่าวันขอบคุณพระเจ้านะคะ จะมีของที่ลดราคาหลังวันที่ขอบคุณพระเจ้าเป็นวันศุกร์ค่ะ เขาเรียกว่า Black Friday นะคะ จะมีของลดราคาเยอะแยะเลย ตามร้านค้า ตาม store ต่างๆนะคะ แล้วก็ผ่านทางออนไลน์ก็มี นุ้ยเลือกซื้อของนะคะ ลดราคาเป็นเสื้อกันหนาว เดี๋ยวมาดูกันนะคะของ Uniqlo เนาะ ช่วงนี้เขาก็จะมองหาของขวัญนะคะ ที่แบบว่า เป็นของขวัญช่วงวันคริสต์มาสเดือนธันวาเดือนนี้เนาะปี 2024 นะคะ เขาก็จะเตรียมซื้อของกันเลยค่ะ หาของขวัญช่วงเดือนธันวา หรือว่าช่วงเดือนมกราเป็นช่วงปีใหม่เนาะ นุ้ยก็ได้ของมาด้วย ได้ของ อะไรเนี่ย มาดูกันนะคะ ไม่แน่ใจนี่คือกล่องอะไร เดี๋ยวเรามาแกะตอนสุดท้าย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะจำไม่ได้ว่า นุ้ยสั่งอะไรไว้เนี่ย แต่ว่าจำได้ว่าสั่งเสื้อกันหนาวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อคอเต่า เสื้อกันหนาวคอเต่านะคะ แล้วมันลดราคาเยอะมาก นุ้ยก็เลยสั่งคอเต่า เสื้อคอเต่าเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องใช้ผ้าพันคอนะคะ แล้วก็ผ้าของยูนิโคลเนี่ยมันแบบ เป็นเนื้อผ้าที่ดีนะคะ เนี่ยทุกคนจากราคา 24 ดอลลาร์ 90 เซนต์ใช่ไหมคะ ตอนนี้ 1 ดอลลาร์ก็ประมาณ 34 หรือว่า 35 บาทไทยนะคะ อันนี้ 24 ดอลลาร์ 90 เซนต์เขาน่าจะลดเหลือประมาณ 10 ดอลลาร์นิดๆนะคะ นุ้ยเลือกเป็นแบบตัวใหญ่ๆมานะคะ เป็น ไซส์อะไร ไซส์ M ไซส์ M นะคะ นี่เสื้อคอเต่า ประมาณนี้นะคะ เสื้อคอเต่า สีนี้นะคะ นุ้ยเคยสั่งของยูนิโคมาแล้วเนาะ แล้วเนื้อผ้าเขาดีแล้วก็อบอุ่นนะคะ ใช้ได้ นี่ค่ะ เป็นคอเต่าสีนี้สวยนะคะ ก็คุมโทน คุมโทนวะ คุมโทน <laughs> คุมโทนนิดนึงค่ะ มีอะไรอีก แล้วมีอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะออกไปทำงานวันนี้วันจันทร์ลืมบอกนะคะ วันจันทร์ต้นเดือนธันวาคมเลย ปกติที่สปาเนี่ยเขาจะปิดนะคะ ปิดวันจันทร์แต่ว่าช่วงเดือนธันวาคมเปิดค่ะนุ้ยก็เลยรับจ็อบพิเศษไปทำงานวันนี้นวดทั้งหมด 3 คนนะคะ 3 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ก็ทำเงิน หน่อๆไปนะคะ วันหยุด อุ้ยอันนี้เป็นเดรสทุกคน อุ้ย <laughs> นุ้ยตัวเตี้ยหรือว่ามันแบบว่ามันยาวอะเดี๋ยวให้ดู มันยาวมากทุกคนนี่เห็นไหม นี่มันเป็นเดรสนะคะ นี่ ประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร เราสามารถใส่แบบว่าใส่กับรองเท้าที่เป็นบูทสูงๆได้นิดนึงนะคะ โอ้อันนี้นะคะ อันนี้ไซส์อะไรอ่ะ อ๋อไซส์ S ทุกคนก็พอดี น่าจะพอดีค่ะ พอดี ตอนแรก ถ้าหากว่าสั่ง SS มาในตอนแรกเนี่ย น่าจะคับนะคะ อันนี้ทุกคนเป็นเดรสนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ ไม่เบาไม่หนัก พอดีพอดีนะคะ 49 ดอลลาร์ 90 เซนต์อันนี้น่าจะลดเหลือประมาณ 10 กว่าดอลลาร์ เนี่ยทุกคนเนี่ย น่ารัก นี่นะคะ เป็นเดรส มีอะไรอีก อ๋อ แล้วก็ได้เสื้อคอเต่ามาอีก อันนี้เป็นไซส์ M อันนี้ 24 ดอลลาร์ 90 เซนต์น่าจะเหลือประมาณ 10 กว่าดอลลาร์นะคะ โอ้ยอันนี้น่าจะใหญ่ สามีน่าจะใส่ได้ อันนี้น่าจะ ให้ดีไหม แต่เนื้อผ้าดีมากทุกคนเป็นคอเต่าเนื้อผ้าดีดีทุกคนนี่ เนื้อผ้าหนานุ่มนี่นะคะของยูนิโคนะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะยูนิโคอันนี้คอเต่า นะคะ เนี่ยสีสวยมากเลย ล็อตนี้นุ้ยซื้อแบบสีคุมโทนนะคะสีที่แบบคนญี่ปุ่นก็ชอบใส่นะสีขาวสีน้ำตาลนะคะ สีดำนะคะ ก็ไม่ฉูดฉาดนะแล้วก็ได้อันนี้มาด้วย เขาจะมี Uniqlo ของ USA โดยเฉพาะนะแต่ว่าก็เป็นของ เจ้าของโอ้อันนี้เจ้าของก็เป็นคนญี่ปุ่นนั่นแหละเว็บไซต์อะเนาะเอาอันนี้คอเต่าแบบเต่าสูงเลยทุกคนเต่าสูง <laughs> เสื้อคอเต่าแบบสูงเลยแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆไหมพรมทุกคนอันนี้ราคา59 ดอลลาร์ ก็ลดราคาอีกนะคะจะนุ้ยจำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่น่าจะประมาณไม่ถึง20 ดอลลาร์นะตัวเนี้ย นี่ไซส์ M นะคะ คอเต่าอันนี้เป็นสีแบบ ออกจากสีน้ำตาลเขียวๆน้ำตาลเขียวๆอ่ะ นี่นะคะ อันนี้คอเต่าแบบเต่าสูงเลยทุกคนเต่าสูงเลยคอเต่าสูง เขาไม่ได้มีใบเสร็จมาให้นุ้ยแหละ นุ้ยจำไม่ได้ว่านุ้ยแบบ ได้ลดราคาเท่าไหร่แต่ว่าได้ตัวไม่ถึงแบบ20 ดอลลาร์ทุกคนตัวละ10 กว่าดอลลาร์เนาะ ก็ถ้าตกแล้วก็300-400 บาทไทยอ่ะประมาณตัวหนึ่งอ่ะ อ๋อ อันนี้อะไรวะ <laughs> สั่งเองงงเองเดี๋ยวต้องไปดูใบเสร็จอีกทีนึงอ่ะทุกคนอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรวะ <laughs> งง อันนี้เป็นอะไรเป็นเดรสเหรอเดี๋ยวต้องไปดูใบเสร็จนะคะอันนี้น่าจะเป็นเดรสอันนี้59 ดอลลาร์นะคะ90 เซนต์ก็เกือบ60 ดอลลาร์ทุกคนน่าจะลดราคาแหละไม่งั้นนุ้ยไม่กดซื้อหรอกไม่กดสั่ง <laughs> อันนี้ไซส์อะไรวะเสียงหลงเลยไซส์ S ทุกคน นี่น่าจะเป็นเดรสทุกคนเดี๋ยว วันไหนใส่เดี๋ยว ทำคลิปให้ดูแล้วกันอ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นคอเต่าแล้วมันน่าจะมีแบบว่าผูกๆข้างหน้าคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆพันคออย่างเงี้ยนิดนึงอะ เนี่ย ไอ้แบบเนี้ยแล้วก็พัน คล้ายๆกันอะเนาะเนี่ยพัน คล้ายๆแบบว่าเป็นแบบ option มันเนาะแต่ว่ามันเป็นเดรสนี่นะคะประมาณนี้ทุกคนนี่ ราคาเต็มแพงอยู่นะราคาต้อง60 ดอลลาร์น่าจะลดราคาเยอะแหละไม่งั้นนุ้ยไม่ซื้อเนี่ยช่วงนี้นุ้ยก็ซื้อแบบสีคุมโทนหน่อยนะคะจะได้ใช้ได้นานๆแล้วอันนี้อะไร มาดู มาดูกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงกระเป๋า ช่วงกระเป๋าอะช่วงแบบช่วงนี้มีสินค้าแบบลดราคาเยอะมาก ถ้าเป็นแต่ก่อนที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆใช่ไหมก็จะเห็นในทีวีว่าคนอ่ะเขาก็จะไปแบบ ไปรอกางเต็นท์นะคะ แล้วก็ไปรอข้างหน้าร้านอย่างเช่นพวกอุปกรณ์มือถืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าห้างดังๆต่างๆเนาะ เขาก็ไปกางเต็นท์รอจะเป็นคนแรกเพื่อที่จะซื้อของลดราคานะคะ แต่หลังๆมาก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันแบบว่า มันเหมือนแบบคนก็ซื้อของออนไลน์กันเยอะขึ้นเนาะปกติช่วงที่นุ้ยไม่อยู่แรกๆเลยที่อเมริกา 2000 ปี 2014 อ่ะเห็นในทีวีว่าโอ้ยตบตีแย่งของกันนะคะ เพื่อที่จะเอาของราคาถูก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันแบบยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะเขาก็ซื้อของผ่านทางออนไลน์กันนะคะ ก็ผ่านมา 10 กว่าปีแล้วนะปีนี้ 2024 เนาะนุ้ยก็อยู่ที่นี่ได้ 10 ปีแล้วนะคะ ก็ พฤติกรรมการซื้อของก็เปลี่ยนไปนะคะอ๋ออันนี้เขาให้นุ้ยมาฟรีนะคะ เขาให้ นุ้ยฟรี ของยูนิโคช้อปปิ้งผ่านก็ได้ของฟรีด้วยเขาไม่ได้บอกมานะว่าเขาจะให้นุ้ยแบบว่าช้อปปิ้งเท่านี้ถึงเท่านี้ได้ของฟรีนะคะ อันนี้ที่ซื้อมาไม่น่าจะถึง จำไม่ได้ว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนุ้ยเขียนเอาไว้ให้ข้างหน้าหัวข้อในคลิปแล้วกันว่าซื้อของมาทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็นแบบว่าที่เก็บความร้อนความเย็นของยูนิโคเขาให้มาฟรีนะคะ แถมให้เนาะซื้อของครบ ราคาเท่านี้ก็จะแถมของให้ ไว้ดีมากเลยทุกคนนี่ เป็นแก้ว นี่เปิดได้นะคะ ดีอยู่นะคะ นี่ดีอยู่นะของยูนิโคลแถมให้ฟรีเลยนี่ ดีค่ะก็ เผื่อเอาไปใส่กาแฟ น้ำร้อนนะคะ ไว้กินได้นี่ แล้วก็เปิดตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ดื่มได้เลย อันนี้ฟรีค่ะ ได้มาจากยูนิโคลเนาะนี่ อันนี้ก็แบบว่าเราสามารถ ที่จะแบบ เป็นหูหิ้วกระติกเราได้กระติกเล็กๆนะคะ เอาไว้ดื่ม ในรถเนาะนี่ เรียบร้อยค่ะทุกคนประมาณนี้ ช่วงนี้ของลดราคาเยอะมากแล้วนุ้ยก็กดสั่งซื้อกระเป๋าของโค้ชด้วยนะคะ เดี๋ยวของมาถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวนุ้ยรีวิวให้ดูอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยของมันลดราคา ถ้าเป็นปกติเนี่ยราคาเต็มแพงซื้อไม่ไหวนะคะ ต้องรอช่วงนี้แหละไปปลายปีของลดราคาเยอะ คนเขามองหาของขวัญของฝากกันเนาะโอเค ทุกคนนุ้ยต้องไปทำงานก่อนนะคะ วันนี้ทำงาน 11 โมงนะคะ แล้วก็ที่สปาปิด 4 โมงเย็นนุ้ยก็นวดนั่นแหละประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นุ้ยต้องลาไปก่อน <laughs> พูดอะไรซ้ำๆซากๆวะงั้นนุ้ยไปก่อนละกันค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ